สัญญานะคะว่าพี่จะปกป้องหนู พี่สัญญา ว่าพี่จะปกป้องเราเองนะ ไม่ต้องกลัว พี่อ่ะจะดูแลแล้วก็ปกป้องเราอย่างสุดความสามารถเลย มาเหอะได้เวลาที่เราต้องลุยแล้ว พี่คะแต่หนูกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มาเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะ เรามีเรือเรามีคนแต่เดี๋ยวกันอ้าว my god นี่มันตัวอะไร หุยทุกคนที่นี่มีปลายักษ์ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ มันเออมันดูว่ายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ <laughs> ดูดิกระดึบกระดึบกระดึบ มองมองไปก็น่ารักเหมือนกันนะ
น่ารักก็บ้าแล้วมันจะกินฉันละเพื่อนเธอต้องช่วยฉัน
ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะตุยไปแล้วค่ะทุกคน เราต้องรีบขึ้นฝั่งแล้วเฮ้ยเพื่อนรอเราด้วยโอ้ยเรื่องใครเรื่องมันดิเพื่อนโอ้ยอย่ามายืนบังนะเพื่อน เพื่อนเราขอไปด้วยนะ เกือบแย่แล้วไหมล่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะเราปลอดภัย เออปลอดภัยก็บ้าแล้วเรือของฉันเป็นเรือยางโอ้มันมาแล้วอ้าวเรือลอยได้ อุ้ยเพื่อนตุยเพื่อนตุยแล้วทำไงดี ยังยังฉันยังไม่ตุย โอ้ยเกือบจะหลับแต่กลับมาได้เอ้ยระวังระวังระวัง โอเคพี่คิดว่าเราต้องสละเรือแล้วทุกคน ขึ้นไปบนเรือลำนั้นเลยเอ้ย โอเคทุกคนนี่มันมีเรือดำน้ำลำเบลเลอร์เลยเราต้องสละเรือแล้วเพื่อนเราต้องรีบไปตอนนี้เลยโอเคเราสละเรือเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็จะเออ ปลามันชอบกินขอบเรือนะทุกคน <laughs> เราจะทำการยิงปลาให้ตุยไปเลยเอาละค่ะมาช่วยกัน
ช่วยด้วยเอามันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
โอเคทุกคนเราจะไปช่วยกันเออเดี๋ยวก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยเรืออะไรอ้าโอ้ my god เดี๋ยวก่อน และทันใดนั้นเอง เจ้านาย ก็ได้กลายเป็นอาหารปลาโดยสมบูรณ์ อร่อย ไม่มีทาง ในที่สุดเราก็กลายเป็นอาหารปลานะคะทุกคนแต่เอ๊ะในแมปนี้นะคะเขาบอกว่ามันมีปลาอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนปลาตัวที่ใหญ่แล้วมันก็มีโซน วี ไอ พี ด้วยแล้วก็มีคนเออเล่น วี ไอ พี ด้วยค่ะทุกคน อุ้ยข้างหลังตอนนี้มันมีปลาสองตัวค่ะ
อย่าเรียกว่าปลาโอ้ยใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันอะไรอะปลายักษ์เหรอ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ มาดูกันว่าเจ้าปลาตัวนี้หน้าตาเต็มๆเป็นอย่างไรโอ้น่ารักเหมือนกันนะมีจุดสีฟ้าด้วย
น่ารักก็บ้าแล้วอ้าว